อไป ไม่ให้เธอมาหัวเราะได้หรอก ตามจริงแล้ว ฉันจะได้เลื่อนขั้นหรือไม่ก็ไม่สำคัญหรอก การได้เฝ้ามองเธออยู่เสมอ และกล้าไขว่คว้าเธอ คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว
เอิม ในเมื่อพี่ตัดสินใจอยู่ต่อแล้ว ฉันต้องเตือนพี่หน่อยนะคะ จากนี้ไปเวลาจะทำอะไรพี่ต้องระวังให้มากนะ
ระวังอย่างนั้นเหรอ
เรื่องที่แผนงานของเราถูกลอกเลียนแบบ ตอนเหยียนเสี่ยวหุ้ยมาลาเธอบอกเราว่ามีไส้ศึกอยู่ในแผนกของพี่ ดังนั้นพี่ต้องระวังสิ ไม่อย่างนั้นถ้าโดนหลอกพี่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
เข้าใจแล้ว ขอบใจนะ
ว่ากันว่าที่ทำงานก็เหมือนกับสนามรบนะ ก่อนจะได้เจอกับตัว ฉันไม่คิดเลยจริงๆว่ามันจะน่ากลัวแบบนี้ คิดอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ เปล่าหรอก ฉันกำลังคิดว่า นี่สุดสัปดาห์นี้จะพาเธอไปเที่ยวดีไหม
สุดสัปดาห์นี้ไม่ได้ค่ะติดธุระ
อ๋อ
ความจริงก็ไม่ใช่ธุระใหญ่อะไร น้องชายต่างพ่อแม่ของเว่ยเจ๋อกำลังจะย้ายบ้าน เพิ่งปรับปรุงบ้านเสร็จสดๆร้อนๆก็เลยให้เราไปงานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
อ๋อ ต่างพ่อต่างแม่เหรอ
<laughs>
<sighs> นี่ งั้นฉันขอเสนอหน้าไปด้วยได้ไหม
ฮะ
อ๋อ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรหรอกนะ <chuckles> เอาตรงๆ ฉันอยากไปกับเธอจริงๆอะ เพราะฉันอยากให้พวกเขาได้รู้จักฉัน
เล่ากระบวนการนำเสนอการประมูลให้ผมฟังอีกทีหนึ่งครับ
วันนั้นเสี่ยวยานำเสนอก่อน แล้วฉันก็นำเสนอต่อจากเธอ พอนำเสนอไปได้ครึ่งทาง ก็ถูกอีวานขัดจังหวะ ตอนนั้นจึงถึงได้รู้ว่าแผนงานของเราโดนก๊อป
กระบวนการทั้งหมดของการนำเสนอการประมูลเวลากระชั้นชิดมาก ต่อให้มีใครอยากก๊อปงานก็ใช่ว่าจะมีเวลาพอ ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งนะ วันแรกของการประมูลมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า อย่างเช่นฮาร์ดไดรฟ์ที่เก็บแผนงานประมูลเคยอยู่ห่างสายตาคุณไหม หรือว่ามีใครยุ่งกับแล็ปท็อปของคุณไหม
เป็นไปไม่ได้ค่ะ แล็ปท็อปของฉันใส่รหัสผ่านเอาไว้ อีกอย่างในช่วงนั้น ฉันกลัวจะเกิดความผิดพลาด จึงเอาแล็ปท็อปกลับบ้านหลังเลิกงานทุกวัน วันรุ่งขึ้นค่อยแบกกลับมาออฟฟิศ แล้วก่อนหน้าการประมูล1 วัน ฉันก็รอจนดึกแล้วค่อยพิมพ์แผนงานประมูล หลังจากได้แผนงานฉันก็เก็บเอาไว้ที่ท้ายรถตลอดเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ คุณบอกว่าพิมพ์แผนงานในคืนก่อนการนำเสนอเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากับบางบริษัทเราแค่นำเสนอด้วยแผนงานรูปแบบดิจิทัลก็ได้ แต่บริษัทใหญ่อย่างทะยานฟ้ากรุ๊ปจะชอบให้เราเตรียมสำเนาฉบับพิมพ์ไว้ล่วงหน้า และยังให้พวกเราทำการจัดพิมพ์ในโรงพิมพ์ที่พวกเขากำหนดไว้ด้วย เพื่อให้ format ออกมาเหมือนกัน
บริษัทการพิมพ์ซื่อเหวย
เรามาที่นี่ทำไมเหรอคะ
มหาไส้ศึก
มาจากทะยานฟ้ากรุ๊ปเหรอครับ
ใช่ครับ คืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเรามาพิมพ์แผนการประมูลที่นี่นะครับดูสิครับหน้า11กับ12หายไปผมเลยมาดูว่าพอมีเหลือบ้างไหม
พฤหัสที่แล้วผมไม่ได้เข้าเวรนะครับเป็นเวรของเหล่าอี
แล้วเหล่าอีอยู่ไหน
เอ้ยเหล่าอีเหล่าอีมานี่หน่อย
ไง
เขาอยากพบคุณนะครับ
เหล่าอี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรเหรอ
พฤหัสที่แล้วเราพิมพ์แผนการประมูลนี้แต่ว่าหน้า11กับ12หายไป พอจะมีสำรองไหมครับ แผนการตลาดนมผงจอมพลังน้อยทะยานฟ้ากรุ๊ป
อ๋อเล่มนี้เนี่ยเหรอครับ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ ผมจำได้ว่าคืนนั้นคุณพิมพ์สำรองเอาไว้หลายเล่มเลยนี่
หลายเล่มอะไรกันผู้จัดการฐานโทรมาบอกผมว่าให้ผมพิมพ์เพิ่มอีกเล่มเพราะว่าให้ผู้หญิงที่มาหลังจากนั้นจนไม่มีสำรองแล้ว
ฐานสินขายผู้จัดการฐานบอกให้คุณพิมพ์เพิ่มอีกเล่มเหรอ
ใช่ครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ผมไม่รู้จักครับเธอแค่บอกว่าผู้จัดการฐานให้เธอมารับไป